สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูน้ากล้วยพูดภาษา บ้านเกิดบ้านนาลับแลงจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ จริงๆตัดตอนมาจากถ่ายทอดสด ที่เพจ เฟซบุ๊ก บ้านน้ากล้วยนะครับ แนะนำผลิตภัณฑ์ ซอสผัดกระเพราของน้ากล้วยนะครับ แล้วช่วงท้ายจะมีพูดถึงภาษาตระกูลนี้เป็นอย่างไรในช่วงท้ายๆนะครับ มีพูดที่ไหนบ้างไปดูกันเลยครับ ครับที่ใต้คลิปมีสารบัญนะครับ สามารถไปคลิกดูในนาทีนั้นๆได้นะครับ
อ๋อพูดไม่ได้ดอกนาลับแลงอ่ะ
อืม
<laughs> นาลับแลงมายุ่งเทพแล้วพูดนาลับแลงไม่ได้ดอก เจ็บกกลิ้น <laughs> เนี่ยบ้านบ้านบ้านปลาเนี่ยจะสำเนียงจะเป็นอย่างนี้ เออแกไปไหนมานะ
อืม
เอาไปวัดมาเอาเอาไปนามา ไปเขาไปเขากระทิงเขาสมวยมา ไปเก็บเห็ดไปยิงแย่เนี่ยแต่ภาษาเป็นงี้
ครับ
ปลาช่อนนี่เขาเรียกปลากะลอเหมาะเหมาะแกงปลากะลอฮะอย่างเงี้ย <laughs> งงงงปนปลานี่ก็เอาปลาดุกเนาะปลาดุก ตัวใหญ่ๆน้อยนึงอาจจะเป็นปลาดุกนา
อืม
สมัยก่อนนะนะไปหากลางนาก็ได้ ก็ได้กินละปลาเยอะเมืองตะเปมเนี่ยนะ <laughs> ก็เอามาปนกันเอาเอาเอาปลามาปิ้งให้มันสุกแล้วก็เอามะเขือเนาะมะเขือมาปิ้งให้มันสุกแล้วก็ตำน้ำพริก
ฮะ
มีผักอะไรที่มันเป็นส่วนประกอบให้มันหอมนะก็เอามาใส่มาใส่เข้าโอ้เหมาะจังเลยแล้ว <laughs> เหมาะนี่ก็แปลว่าอร่อยนะ
อืม
ที่บ้านที่บ้านพูดพูดอย่างนี้อันนี้
ครับ
น้ากล้วยเป็นใคร ชีวิตช่วงเด็กๆเป็นอย่างไร
ผมเองก็เป็นคนอุตรดิตถ์โดยกำเนิดนั่นแหละอุตรดิตถ์นี่ครับฝันคอยฝันสร้างงามอุตรดิตถ์เนี่ยแหละก็เป็นคนเกิดตรงนั้น
ครับไม่ได้เกิดที่โรงพยาบาลนะฮะ
โอ้ยสมัยก่อนนะหมอตำแยอย่างเดียวนะ
อืม
รุ่นป้าเนี่ยหมอตำแยหมอพื้นบ้านนะแล้วก็มาอยู่กับพ่อเป็นคนสุโขทัยเนาะพ่อเป็นคนสุโขทัยพ่อเป็นพระเอกลิเกไปแสดงที่หมู่บ้านนาลับแลงตำบลป่าคายสมัยก่อนเป็นอำเภอครอนนั่นแหละแกก็ไปปิ๊งกันก็
ครับ ครับ
แม่ผมไม่ธรรมดานะเป็นลูกเจ้าของวิกนะตาเป็นเป็นคนทำไม้สมัยก่อนนะมีไม้เหลือก็มาตีแปะแปะเป็นวิกลิเก
ครับ
พ่อเขาเล่มาเป็นลิเกเล่มาขอปิดวิกจีบลูกสาวเจ้าของวิกซะเลย
อื
อ่าสมัยก่อนก็เป็นความบันเทิงพื้นบ้านนะเป็นลิเก พอผมโตมาสิบขวบพ่อก็ เอาไปอยู่ที่สวรรคโลกก็ไปฝึกลิเกจนกระทั่งกลายเป็นศิลปินมาจนปัจจุบันนี้แหละ ผมเองเนี่ยก็ต้องบอก พี่น้องที่ดูอยู่หรือพระอาจารย์ว่าผมผมผมอยู่กับ ตาผมเนี่ย ท่านฝึกก็ถือศีล ตีสี่เนี่ยตาก็จะลุกสวดมนต์แล้ว เป็นเหมือน ไวยาวัจกร หมู่บ้านนาลับแลนะ ที่ที่บ้านเกิดผมเนี่ยนะ เรียก วัดวัดมักกะ
มัคคนายก
มักกนายกวัด ที่เป็น ผู้ใหญ่ที่มีคนนับหน้าถือตา ท่านมากมากนะครับเพราะว่าท่านเป็นคนดีตาผมอ่ะผมก็ซึมซับเอา เอาตรงนั้นมาสมัยเด็กๆผมก็นอนข้างตาตาลุกสวดมนต์ก็แววหลับหลับตื่นตื่น อะไรเนี่ยมันก็เหมือนซึมซับเอาสิ่งดีๆจากตาเพราะว่าตาผมทำไม้ก็จริงแต่เมื่อท่านอายุมากขึ้นอ่ะท่านก็มอบ ให้ลูกให้หลาน ลุงลุงผมอ่ะแม่ผมเป็น คนเล็ก พี่สาวแม่มี มีลุงคนหนึ่งเป็นผู้ชายก็ดูแลแล้วก็พี่ชายผมเนี่ย ดูแลไอ้กิจการตรงนั้นต่อ
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าการทำไม้ต่อมาต่อมาเนี่ย มันก็กลายเป็นเรื่องของการอนุรักษ์
ใช่ เรื่องของกฎหมายเข้ามา มีส่วน
ต้องถ้าป่าไม้ก็ต้องอนุรักษ์แล้วเพราะมันไปตัดมากๆมันไม่ได้แล้ว
ใช่
แต่แต่ของตานี่เขาทำถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะครับ
ครับ คุณพิษณุทิศอ่านบอกว่ายังบ่เพียงครับ
อย่างบ่เพี้ยนบอก
อือฮึ
<laughs> แล้วอยู่ที่ไหนแล้วพิษณุอยู่ที่ไหนทำมาหากินที่ไหน หรือยังอยู่บ้านเฮา คือจริงๆเนี่ย ป้าเนี่ย เกิดและโตตรงนั้นมาสิบขวบอย่างที่บอกนะ แล้วก็เรียนหนังสือที่ โรงเรียนวัดนะ
อ่าฮะ
ศาลาวัดนาลับแลงอ่ะ ศาลาวัดนาลับแลงก็เรียนจนมันก็มีแค่ป สี่ แล้วก็ไปเรียนรวมกันที่ โรงเรียนนาป่าคายเนาะเป็นโรงเรียนประจำตำบล
ครับ
ก็ถึงป เจ็ด แต่จริงๆปาเรียนได้แค่ป ห้า
อือฮึ
แล้วช่วงนั้นจำได้ว่าเป็นช่วงของ ปิดเทอมอ่ะปิดเทอมนะอาจจะเป็นหน้าแล้งอ่ะ หน้าเมษานี่แหละยังเล่นทอยยางอยู่ใต้ถุนบ้านป้าอ้อมไอ้ทอย ก่อนยางวงอ่ะเด็กเล่นยางวงโอ้ยเต็มแขนแล้วก็เอามาลอยลอยลอยคล้องคอใครมียางวงเยอะคนนั้นทอยเก่ง
อืม
เป็นความเป็นเป็นเขาเรียกเป็นเป็น เป็นความสนุกสนานของเด็กในยุคนั้นอ่ะ
ครับ
เอาไม่เล่นไอ้ ก้านกล้วยขี่ม้าเล่นไอ้ไอ้ กะลากะโหลกกะลาเล่น มะขามปอแกงกันก็เล่นทอยยางเนี่ยแหละ
อือฮึ
เป็นเด็กโตขึ้นมาหน่อยก็ทอยตังแดงเนี่ย
อือฮึ
ก่อนว่า ป้าก็ ถึงจะแม่นหรอกแม่นมั่งไม่แม่นมั่ง ไอ้คนที่แม่นคือเพื่อนป้า
อือฮึ
ผู้ใหญ่ลันผู้ใหญ่ลัน เล่นที่ไหนเจ๊งให้มันทุกที
อือฮึ
นะก็เป็นความบันเทิงของเด็กสมัยนั้น
ครับ
พอมาอยู่กับพ่อที่สวรรคโลกมันก็เริ่ม เริ่มจะโต โตเป็นเป็นหนุ่มน้อยอะนะ
ครับ
เหมือนเรา เป็นคนเมืองเลยนะมาอยู่สวรรคโลกเพราะสวรรคโลกเป็นเมืองเจริญในยุคนั้นนะ เป็นอำเภอหนึ่งของ สุโขทัยแต่ เป็นอำเภอที่เจริญ มีตลาดมีโรงหนังมี ศาลากลางอย่างเงี้ย ถือว่าเจริญนะครับถือว่าเจริญ อันนี้อันนี้พูดถึงอดีตของผมเองนะครับผมเป็นคนอุตรดิตถ์แล้วก็ อยู่บ้านนอกบ้านนอกเลยสมัยเกิดเนี่ย ต้องบอกว่ามีแค่รถโดยสารคันเดียวเข้าเมืองนะ เข้าเมืองเช้าต้องตื่นให้ทันนะ
ครับ
คอกหมูสมัยก่อนมันก็วิ่งกูเลงกูเลงแล้วก็ถนนหนทางก็ไม่ได้สะดวกหรอก รถโดยสารนั้นก็ วิ่งทางล้อทางเกวียนด้วยซ้ำ
อือฮึ
หน้าฝนเนี่ยเผลอๆไปติดลม
อืม
ต้องช่วยกันเข็นช่วยกันยุอยู่รถ <laughs> อยู่ อะไรอย่างเงี้ย เช้า มาถึง แถวบ้านท่าท่าทองนะ คือสะพานที่จะข้ามไปฝั่งเมืองก็ไม่มีหรอกมันก็ต้องมาอาศัยข้ามสะพานรถไฟน้อยสมัยก่อนมันมีรถไฟลากอ้อย แล้วก็ข้ามเรือ ใครที่มาบ่อยๆเกิดความถนัดถนีหน่อยก็เดิน ข้ามทางรถไฟไป ไม่ให้ไม่ไม่ไม่กล้าขึ้นเรือหรือไม่ยอมขึ้นเรือเพราะมันต้องเสีย ค่าขึ้นเรืออีกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เป็นอดีตที่ เอามาเล่าสู่กันฟัง ขึ้นรถครั้งแรกก็อ้วกนะเมารถ
อืม
แล้วคนไม่เคยขึ้น อยู่บ้านนอกก็แค่เครื่องบินบินผ่านนี่ก็โอ้วิ่งตามมาทั้งหมู่บ้านแล้ว
<chuckles>
โน่เชื่อว่ารถลากไม้วิ่งจริงๆไปลากไม้อ่ะผ่านบ้านนาลับแลงเนี่ย ป้าเป็นเด็กเนี่ย ก็ไปห้อยโหนข้างหลังรถอ่ะมันมันมันจะมีไม้
อ่าฮะยื่นออกมา
ไม้ ยื่นออกมาแล้วก็ไปห้อยโหนกันได้สนุกสนาน
อืม
เพราะรถมันวิ่งเร็วไม่ได้เพราะทางมันไม่ได้ดี
อืม
เราก็นั่นแหละเป็นความสนุกความ บ้านนอก ที่นานๆจะมีรถวิ่งผ่านเข้ามาสักทีมันเป็นความตื่นตาตื่นใจ แม้กระทั่งเครื่องบินบินผ่านเนี่ยยังตื่นตาตื่นใจเลย
อืมฮึ
น้ากล้วยทำอะไรอยู่ช่วงโควิดระบาด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวยกมือไหว้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ มานั่งพูดนั่งคุยกันเล่นๆยามเย็นแบบนี้กับน้ากล้วย และนูโน่นะครับ
ครับ
มีอะไรบ้างนูโน่ลองพูดสิ
มีซอสผัดกะเพราฮะ มีแบบถุงแล้วก็แบบขวดฮะ
ซอสผัดกะเพรามีแบบถุงและแบบขวด นะครับ
ใช่แล้วครับ
อย่างขวดนี่ปริมาณเท่าไหร่เราจับจับชื่อมาเลยมาลองดูนะครับ
อย่างขวดนี่ปริมาณสองร้อยห้าสิบมล ฮะ
สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ใช่
ราคา
ราคาแปดสิบห้าบาทครับ
แปดสิบห้าบาทนี่ผัดได้กี่จานเนี่ย
ผัดได้สิบจานบวกครับ
สิบจานคือเริ่มจากหมู
ใช่หมูหนึ่งขีดฮะ
เอาเป็นบรรทัดฐานเลยจากหมูหนึ่งขีดนะครับ
ใช่ ครับ
คือหนึ่งขีดใส่ไปสองช้อนโต๊ะ
ใช่
หนึ่งขีดใส่ไปสองช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะช้อนโต๊ะ สิบจานพอดี
ครับ
ก็เผื่อมีบวก
ใช่ถ้าคุณไม่กินเผ็ดก็ได้หลายจานอยู่ครับ
อาจจะใส่ช้อนครึ่งเนี่ยนะ
ใช่
ช้อนโต๊ะครึ่งหรือช้อนเดียวบางคนใช้ช้อนหนึ่งก็บอกว่าอร่อยแล้วอย่างเงี้ยก็ใช้ได้แล้วบางคนไม่กินเผ็ดเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ หนึ่งขวด ราคาแปดสิบห้าบาทเราส่งให้เหมือนกันแต่ท่านต้องเสียค่าส่ง
ใช่ถ้าต้องออกค่าส่งเอง
ค่าส่งนี่มันก็ประมาณสักเท่าไหร่
สามสิบกว่าสามสิบบาทขึ้นไป
ตอนนี้ ไอ้ระบบขนส่งต่างๆเนี่ยเขาก็ แข่งลดราคา
ครับ
อาจจะดีขึ้นสำหรับผู้บริโภค สำหรับไอ้ธุรกิจอย่างพวกเราเนี่ยออนไลน์อย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ มันมีผู้แข่งกันเยอะๆเราจะได้ใช้ของถูก
ครับ
หนึ่งขวด ส่งให้ฟรี
หึหนึ่งขวดไม่ส่งให้ฟรีสิ
เอ้ไม่ใช่ คือท่านเสีย
ออกค่าส่งเอง
ออกมาส่ง แล้วกี่ขวดถึงจะส่งให้ฟรีล่ะ
สามขวดขึ้นไปฮะ
สามขวดขึ้นไป
ใช่
อย่างเงี้ยนะสามขวดสี่ขวดห้าขวดหกขวด
ครับ ใช่
ส่งฟรียาวเหยียดไปเลย
ใช่แล้วครับ
เราจะถึงร้อยโหลเลย
ถูกต้องครับ
เอ้ร้อยโหลไม่ได้สิ ถ้าในกรณีเป็นธุรกิจแบบนั้นหมายถึงจะเอาไปขายต่อเราก็ต้องมาว่ากันเรื่อง ขนส่งอีกนะเพราะเราจะลดราคาค่าต้นทุนให้อีก
ใช่ ใช่แล้วครับ
ในราคาส่งนะ
ครับ
นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในราคาแปดสิบห้าบาทเนี่ย ไอ้กำไรมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เพราะของกินเนี่ยเราจะไปขายแพงโดด เป็นร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ย มันก็จะลำบากอยู่เนาะ
ครับ
จะทำดีแค่ไหนยังไงเนี่ย ราคามันก็จะประมาณเนี้ยไม่เกินร้อยนะครับไม่เกินร้อย แต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำออกมา ดีและอร่อยและ มีคุณภาพและใช้ประโยชน์ได้คุ้ม
ครับ
เพราะมันผัดได้หลายหลายอย่างมากเลย
ใช่
ผัดอะไรได้บ้าง
ผัดกะเพรา ผัดฉ่า ผัดขี้เมา ผัดหอยลาย แล้วก็ผักบุ้งไฟแดง
คะน้าหมูกรอบ
ใช่
แล้วก็ บางคนเอาไปทำน้ำซอส
ทำน้ำจิ้มหมูกระทะ
ที่หมูกระทะหรือสุกี้ก็ได้อย่างนี้นะครับ
ครับ
อ่ะเรามีอย่างขวด อย่างที่ท่านเห็นถ้าสามขวดนี่ราคาจะประมาณสองร้อยห้าสิบห้าบาทอันนี้เราส่งให้ฟรีนะ
ครับ
แล้วก็อย่างถุง
ใช่
ครับอย่างถุง อันนี้เราทำมาเผื่อ สำหรับครอบครัวใหญ่ๆราคาล่ะ
ถูกต้องครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทฮะ
จะถูกดูแล้วมันจะถูกลงมาหน่อย
ใช่
เพราะว่าต้นทุนจากการผลิตนะครับ
ครับ
บรรจุภัณฑ์เนี่ย
ใช่มันต่างกันฮะ
มันต่างกันกับขวด มันก็เลยขายให้ท่านได้ถูกได้เพราะน้ำหนักมันหนึ่งกิโลนะ
ครับ
หนึ่งกิโลเนี่ยโอ้โหผัดกันได้
ผัดไปเถอะ
บานเบอ ผัดไปเถอะผัดไปเถอะ
<laughs> ผัดจนลืมอ่ะ
เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือ อาจจะไปทำขาย
ใช่หรือจะไปทำแจกทำบุญก็ได้ฮะ
หรือจะไปทำบุญ
ใช่
เป็นจิตอาสาบริจาคไป ให้กับผู้ที่เขาลำบากในเรื่องของอะไรต่างๆไม่ต้องโควิดอย่างเดียวอาจจะเออมีเด็กกำพร้า
ใช่
มี บ้านไฟไหม้
ครับ
น้ำท่วม
ใช่
อุทกภัยต่างๆเนี่ยเราสามารถไปผัดบริจาคได้นี่เป็นร้อยๆกล่องเลยนะ
ใช่แล้วฮะ
ผัดกะเพราราดข้าวนะ
อือฮึ
เราจะไปมอบให้กับ ท่านที่ อาจจะประสบกับ
ต้องการความช่วยเหลือ
อ่าประสบอุทกภัยอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ทำร้านอาหาร
ใช่
ถ้าหากบอกว่าเอ๊ะผัดกะเพราเนี่ยผัดยังไงมันถึงจะอร่อยวะ แหมร้านเราเนี่ยอาหารอย่างอื่นก็อร่อยดีเหลือเกินแต่เสียอย่างเดียวผัดกะเพรานี่มันยังไม่โดนใจลูกค้าสักที ลองให้โอกาสซอสกะเพราบ้านน้ากล้วย นะครับลองเอาไปผัด ลองชิมดูก่อนลองกินดูก่อนว่ามันอร่อยพอที่จะขายได้ไหมพอที่จะเป็นเมนูจานโปรดของลูกค้าท่านไหมอ่ะลองครับ
ใช่แล้ว
ซอสกะเพราบ้านน้ากล้วยหนึ่งถุงถุงเดียวเนี่ย
ครับ
ราคาเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทฮะ
อันนี้เราส่งให้ฟรีเลย
ใช่แล้วครับส่งให้ฟรีฮะ
นั่นครับส่งให้ฟรีเลย หรือจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเราก็ได้นะ
ใช่แล้วฮะลองทักเข้ามาก็ได้ครับ
เป็น ทักเข้ามาพูดคุยกันอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่าย
ใช่
ผมว่าขายอะไรก็ไม่สู้ขายอาหารแล้วครับชั่วโมงนี้นะ นะครับเพราะว่ามันยังมีความจำเป็นต่อชีวิตอยู่ ไอ้สร้อยแหวนนาฬิกาอะไรต่างๆที่มันมีความจำเป็นเนี่ย ตอนนี้ มันก็เหมาะสำหรับคนมีเงิน ไอ้คนมีมั่งไม่มีมั่งอย่างเราเราเนี่ย อาหาร ดีที่สุด
ใช่
นะครับที่เป็นกำลังใจให้น้ากล้วยกับลูกชายนะครับ
ครับ
ให้ให้ให้บ้านเราเนี่ยแหละบ้านน้ากล้วยเนี่ยเนาะ
ครับ
ก็ฝากด้วยนะอาจารย์นะถ้าดูอยู่ก็ฝากด้วย กดไลค์กดแชร์
ใช่
เนาะ
ครับ
แล้วก็ เพื่อนอาจารย์ที่สนใจ จะเอาไป จำหน่าย
ใช่ไปทำตลาดต่อก็ได้
ก็ ก็ฝากไว้นะครับเริ่มสตาร์ทด้วยสินค้าตัวแรกก็คือซอสกะเพราบ้านน้ากล้วยง่ายด้วยอร่อยดีตัวนี้ครับ
ครับ
โทรมาที่เบอร์
ศูนย์เก้าแปดเก้าสองเก้าห้าหกสี่เจ็ดครับ
หรือเข้าไปที่เพจ
บ้านน้ากล้วยเชิญยิ้มครับ
ครับฝากไว้ครับ มือไหนสักมือหนึ่ง ให้ซอสกะเพราบ้านน้ากล้วย เป็นอาหารจานโปรดของคุณนะครับวันนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับภาษาไทยตระกูลนี้นะครับ พูดอยู่ แถวบ้านนาลับแลงจุดสีแดงนะฮะด้านขวามือเป็นบ้านนาป่าคาย แล้วก็บ้านไร่ซ้ายบน นะอันนี้ตำแหน่งสีแดงนะฮะ เห็นตำแหน่งบ่อเหล็กน้ำพีนะครับ บ่อเหล็กน้ำพีจุดสีน้ำเงิน ด้านขวานะครับด้านบนสีเขียวจะเป็นบ้านน้ำพีนะครับบ้านนาลับแลงก็เป็นสีแดงด้านล่างนะครับ ครับย่านคลองตรอนนะครับจะมีหมู่บ้านที่พูดภาษาสำเนียงนี้อยู่ แปดหมู่บ้านนะครับ บ้านพงสตือ บ้านวังปะกด บ้านท่าช้าง บ้านแสนขัน บ้านวังโป่ง บ้านนาป่าคาย บ้านนาลับแลง บ้านไร่ห้วยพี ครบแปดหมู่บ้านนะครับ ฝั่งคลองตอน ตำแหน่งตรงนี้เห็นว่าบ้านนาลับแลงสีแดงนะครับอยู่ทางด้านทิศใต้ ของเมืองอุตรดิตถ์ซึ่งเมืองอุตรดิตถ์นั้น จะมีพูดสำเนียงสุโขทัยแถววัดพระฝางทุ่งยั้งแล้วก็หัดกรวด ส่วนอำเภอลับแลตอนบนๆนะฮะจะพูดจะอู้คำเมืองนะครับ ส่วนบ้านน้ำอ่างบ้านน้ำพีบ้านแพะจะพูดเหนือนะครับคำเมือง คราวนี้มาโซนทางด้านแควน้อยนะฮะเลาะแม่น้ำแควน้อยนะฮะจะมี บ้านดง จะสังเกตจุดสีแดงคือบ้านนาลับแลงอยู่เขตจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ บ้านดงเขตพิษณุโลกแล้วนะครับ ชาติการมีบ้านชาติการนาเปิดแล้วก็ปากลอง นครไทย มีหลายหมู่บ้านตามที่ตาช่วงมีเฟียบอกไว้ นครชุม อันนี้มีอยู่ สองสาม หมู่บ้านนะครับ หนองลวกคันโซ้งแถวเขื่อนแควน้อยนะครับ ซึ่งความสนใจทางด้านภาษาสำเนียงนี้นะฮะเริ่มมาจากลุงแจ๋ว ที่พูด ให้ฟังเสมอว่าแถวนครไทยแถว แถวนี้นะเลาะแควน้อยมีหลายหมู่บ้านที่พูดสำเนียงนี้ แต่ เวลาไปฟังคลิปส่วนมากจะไม่ใช่ก็เลยคิดโต้แย้งในใจนะครับ ว่า ฟัง ในคลิปต่างๆแล้ว ไม่น่าเหมือนอย่างที่ลุงแจ๋วพูด แต่พอไป เจอกับ คุณตาช่วงมีเฟียก็เลยเปลี่ยนแนวคิด เพราะว่าฟังสำเนียงตาช่วงมีเฟียแล้ว สำเนียงแกไม่เพี้ยนจาก นาป่าคายเลยนะครับ แล้วแกก็เป็นปราชญ์ชาวบ้าน เป็นคนเนินเพิ่มนครไทยโดยตรงอายุ แปดสิบ กว่าแล้วสำเนียงยัง ไม่เพี้ยนนะครับ ก็เลย จะไปค้นหาข้อมูล ตามที่แกบอกตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ คอยติดตามนะครับผม อ๋อจริงๆแล้วลุงแจ๋วบอกว่าตั้งแต่แควน้อยบ้านทอแท้ไปด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นจะตามข้อมูลให้ครบตามแควน้อยเลาะแควน้อยนะครับ แควน้อยนี่ต้นน้ำเกิดจากเทือกเขาด้านบนนครชุมนะครับ พอฟังคุณตาช่วงมีเฟียพูดสำเนียงแล้ว แกเป็นคนดั้งเดิมนครไทยนะฮะ ก็เลยผ่านให้นึกถึงพ่อคุณบางก้างเท้าก็เป็นคน แถวๆนี้ก็อาจจะพูดสำเนียงนี้ด้วยนะครับ ภาษาไทยตระกูล นี้นะฮะสำเนียงนี้ ผมว่ามีคนไทยรู้จักน้อย ส่วนมากจะรู้จักสำเนียงสุพรรณ สำเนียงโคราช สำเนียงอีสาน สำเนียงคำเมือง คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันนะครับ สวัสดีครับ